กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับนะในช่อง Pew X1 นะครับ ทุกคนวันนี้ผมก็จะ มาเล่น ตัวนามินะครับ บุกถล่มโอนิยาชิมะนั่นเองนะครับนะคือตัวนี้นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเรา มาดูคุณสมบัตินะครับนะ skill ของมันกันนะครับนะ ตัวละครนี้นะเป็นสายหมัดนะครับนะ สีแดงนะครับหมัดสีแดงนะครับเหรียญของผมก็จะประมาณนี้นะครับนะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของตัวละครกันบ้าง นะครับนะ นะครับคุณสมบัติของตัวละครนะครับทำให้ตัวเองนะครับอยู่ในสถานะล่องหนนะครับนะเป็นเวลา 5 วินาทีเมื่อหลบพ้นนะครับนะ ความเร็วเราจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับไม่แสดงผลซ้ำนะครับเมื่อตัวเองนะครับอยู่ในสถานะล่องหนนะครับนะ แม้จะโดนศัตรู KO นะครับแต่ก็ยัง อดทนได้เมื่อพลังชีวิตเหลือ1นะครับนะ ไม่มีผล เมื่อพลังชีวิตเหลือ1นะครับเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 30% นะครับนะก็เหมือนมีการตายนั่นแหละนะครับก็คือการตายนะครับนะ คุณสมบัติที่1นะครับนะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ 15% นะครับเพิ่มสูงสุดนะครับถึง 75% นะครับนะจะรีเมื่อโดน KO นะครับนะและฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ 15% นะครับเมื่อทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะไฟช็อตนะครับนะ ก็ความเสียหายนะครับที่จะได้รับนะครับลดลง 30% นะครับ และความเสียหายที่จะได้รับจาก Attacker นะครับลดลง 20% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 70% นะครับนะ ก็คุณสมบัติที่2นะครับยกเลิกสถานะผิดปกตินะครับเสริมแกร่งตัวละครที่เข้าข่ายในเวลาที่กำหนดนะครับนะ เมื่อคุณสมบัติพิเศษนี้ทำงานนะครับสถานะผิดปกติที่จะได้รับนะครับก็จะไร้ผลเช่นกันนะครับนะยกเว้นสถานะไร้เทียมทานนะครับนะและย่นเวลา cooldown skill 2นะครับ 5% เมื่อโจมตีศัตรู Attacker นะครับนะ และก็ย่นเวลา cooldown นะครับการหลบหลีกนะครับ เร็วขึ้น 50% นะครับนะเดี๋ยวเราไปดู skill กันบ้างนะครับนะ skill 1นะครับผมบอกเลยว่า skill นี้เล่นยากมากๆนะครับนะครับคือเราต้องควบคุมด้วยนะครับนะ ก็ skill พลังโจมตีนะครับ75นะครับนะอัตราเกิดไฟช็อตนะครับ 100% นะครับนะระยะเวลาของผลไฟช็อตนะครับ6วินาทีนะครับนะ และก็ความเสียหายไฟช็อตนะครับ 100/1 วินาทีนะครับนะก็ นะครับนี่ก็เป็นแต่ละขั้นนะครับก็ขั้น3 skill พลังโจมตีอยู่ที่73นะครับนะแล้วก็ cooldown อยู่ที่29วินะครับนะ แล้วก็ skill 2นะครับ skill พลังโจมตีนะครับ509นะครับไม่สนพลังป้องกันนะครับนะทะลุผ่านสิ่งกีดขวางนะครับนะ นะครับ อัตราการเกิดไฟช็อตนะครับ 100% นะครับนะระยะเวลาของผลไฟช็อตนะครับ6วินาทีนะครับแล้วความเสียหายนะครับก็เหมือนที่บอกครับ 100/1 วินาทีนะครับนะก็ cooldown อยู่ที่39วินาทีนะครับนะ นะครับนะเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการเล่นนะครับแนวทางตอนนี้กันเลยนะครับนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาครับทุกคนสำหรับเกมแรกนะครับเกมนี้ก็โอ้โหเจอแชงคูตั้งสองร่างเลยนะครับแล้วก็ลูฟี่นะครับ ยิกนะครับแล้วก็บิ๊กมัมยิกนะครับนะ ไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับนะสำหรับอานี้นะครับนะ นะครับนะ นะครับพลังทีมรวมของเรานะครับ150,000นะครับนะ ครับ ฝั่งเขานะครับ160,000นะครับนะ โอ้โห ต่างกันก็10,000อะครับแต่ผมว่าน่าจะไหวชิวครับตอนนี้ บอกเลย ไปครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill หนึ่งให้ดูนะครับนะก็คือใช้ skill หนึ่งกดค้างนะครับนี่ครับนะครับนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะคือผมบอกให้คือแบบ ควบคุมโคตรยากนะครับนะทุกคนนะ ไม่ทุกคนโดนไป ครับไม่ ครับทุกคนนะแชงก็ตายไปหนึ่งครับทุกคนมานะครับเราต่อยมาก่อนโอ้โห โดนคิงนะครับนะโอ้โหโอ้โหแล้วบินไปแล้วนะครับคิงนะครับเดี๋ยวเราตามไปเล่นคิงกันเลยนะครับนะนะครับ บอกเลยว่าตัวเราตีโคตรแรงนี่นะครับนะทุกคนนะนี่คือเราไม่กด skill ค้างนะครับเมื่อกี้นะ เรากดแล้วเราปล่อยเลยนะครับนะนะครับแล้วเราดอทออกมาก่อนนะครับนี่นะครับเราหลบพ้นนะเมื่อกี้เราล่องหนนะครับนี่ทุกคนตายไปนะครับนะคิงนะ จะไหวกับนามิผมเลยผมบอกเลยว่าตัวแม่งอย่างโกงนะครับตัวนี้นะ ครับเดี๋ยวเราลงไปช่วยธงล่างกันดีกว่านะครับนะ เหมือนข้างหน้าเรานี่จะนวลเหลือเกินครับเราใช้ skill หนึ่งไปซะหน่อยครับนี่ทุกคนนี่โดนช็อตไปนะครับโอ้โหนะครับ skill มันคุมยากไปนะครับนะโอ้โห โอ้โหครับเราโดนแจ็คไปนะครับเมื่อกี้น่าจะโดนช็อตนะผมบอกให้ แล้วบิ๊กมัมก็ยึดธงเราซะด้วยนี่นะครับนะโดนเบนแบ็กแมนเข้าไป ครับโอ้โหตรงนี้มันนัวซะเหลือเกิน ครับเอาไงนี่ทุกคนเราตีตายไปโอ้โหตีโคตรแรง ดีนะครับว่าที่ติด boost นะผมบอกเลยถ้าไม่ติด boost นี่คือผมตายนะครับนะเมื่อกี้นะโดนแชงเคาน์เตอร์ แล้วทำไมเพื่อนมายึดธงกันเลยครับเนี่ยโอ้โห นะครับเราต้องมาช่วยเพื่อนก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ให้เรากดนี่ทุกคนโดนไปแข่งไปแบบนี้เราตีทุกคนดูดอกละ 2,000 นะครับโอ้เกือบตายแต่ผมยิง skill นี่ทุกคนตายไปหนึ่งครับเลยนี่มาไงก็ตายไปอีกนะครับ คิงตาย2ตัวนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับดามินะครับนะและนี่คือผมได้ buff โจมตีมาด้วยนะครับนะบอกเลยว่าแรงมากนะครับนะสำหรับนามิตัวนี้นะครับนะทุกคนนะใครที่มีก็เอามาเล่นได้นะครับนะตัวนี้บอกเลยว่าโหดนะครับนะ เหมือนซันจิจะขึ้นมานะครับโอ้โหครับโอ้โหซันจินี่โอ้โหครับโดน ซันจิขัด skill ครับเมื่อกี้นะครับเราไล่ตีเลยนะครับซันจิ เห็นว่าไม่เตะผู้หญิงเหรอซันจิไม่เตะผู้หญิงอย่างนั้นเหรอนี่ทุกคน เราตีตายนะครับนะบอกเลยว่าตัวอย่างโกงตัวนี้โหดจริง แต่ผมยิง skill ช็อตไปโอ้โหและตายโอ้โหนะครับทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้โดนช็อตตายนะครับบอกแล้ว skill อย่างโกง นะครับนะเหมือนมีคนมายึดธงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปล่อยให้นิกะจัดการไปละกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่านะครับนะทุกคนนะ โอ้โห โดนคิงนะครับโอ้โหแล้ว ยึดธงแล้วทุกคน เอ้ยจะแพ้ไปเนี่ย ไม่ทุกคนโอ้โห แพ้นะครับด่านนี้ โอ้โหจบเลยครับทุกคน นะครับตานี้ก็เราแพ้นะครับคือเราทำดีที่สุดแล้วนะครับนะทุกคนนะ ด่านนี้นะครับเราก็ฆ่าแบบเยอะนะ แต่ก็แพ้นะครับนะ ครับโอเคทุกคนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูตาต่อไปเลย มาครับทุกคนสำหรับเกมที่2นะครับนะ นะครับฝั่งเขาก็ มีโรเจอร์นะมีไปโรสโอ้ตัวนี้คือตัวโกงจัดเลย นะครับนะ ครับ พลังรวมทีมเรานะครับ160,000นะครับนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขากันบ้างนะครับนะ ฝั่งเขา150,000นะครับนะก็จะ160,000นะ ก็ห่างกันไม่เยอะนะครับนะทุกคนนะ ไปครับทุกคน เดี๋ยวตานี้เราต้องชนะนะตาเมื่อกี้เราแพ้ทุกคนเราเสียดายนะครับเดี๋ยวมาทุกคน ตานี้เราขอชนะมาสักเกมนะครับมาเราก็ยึดธงกันไปก่อนนะครับนะ ก็ไม่มีใครยึดธงนะครับนะเราก็ยึดไป นะครับนะ ทุกคนนะได้เวลานะครับนะก็เดี๋ยวเราก็จะกด skill 1ไปนะครับนะบอกเลยว่า skill 1ถ้าเกิดมันไม่ต้องบังคับเองนะครับโบเล่นง่ายมากนะครับนะนี่ทุกคนแล้วเรากด skill ไป นี่ครับเราไล่ชนเลยทุกคน โอ้โห skill มันก็ใกล้ปะนี่แล้วเราโอ้โหมันหลบได้นะครับแล้วทุกคนโอ้โห โคตรโหดโคตรตึงนะครับนะสำหรับ โรบินนะครับโรบินตัวนี้ก็ตึงซะเหลือเกินครับหลบได้ด้วยนะครับโอเคเราถอยมาก่อนนะครับนะทุกคนนะ เราต้องเล่นดูเชิงสักหน่อยนะครับนะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเรามา ตรงกลางกันดีกว่านะครับนะเราจะได้คุมตรงกลางกันไปด้วยนะครับ นะครับเหมือนฝั่งนี้จะมานะครับนะแล้วเราใช้ skill ไปแล้วนี่ทุกคนพุ่งชนไปนะครับโอ้โหเหมือนเราก็จะโดนนะครับโอ้โหครับตอนนี้ก็โดนพิษอยู่ นะครับนะแล้วผมนี่แล้วเราตีนี่โดนเกือบตายนะครับนะ น่าจะโดน skill ตายนะครับนะเดี๋ยว นี่ครับ Damage 20,000นะครับโอ้โหโคตรแรงนะครับเมื่อกี้ก็ติด boost มาด้วยนะ นะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีโรเจอร์ซะด้วยนะครับโอ้โหมันธงบ้านเราจะโดนดึงนะครับนะทุกคนนะแล้วนี่เราพุ่งก่อนนะนี่ทุกคนเราชนไป ชนอีกทีนะครับโอ้โห จะได้ชนโรเจอร์โอ้โห เหมือนกับร่างมาปุ๊บนะครับนะเจอกับลูฟี่นิกะเลยเมื่อกี้นะครับ เพื่อนก็ไม่ไปดึงธงบ้านเราเลยนะครับนะ ก็ใครตายก็ฝากดึงธงหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเราก็มาช่วยเพื่อนกันก่อนนะครับเนาะนี่เรายิงไปโอ้โห เราเกือบโดนนะครับเมื่อกี้ถ้าไปลบนี่คือมีโดนนะครับโอ้โหลูฟี่นี่กลับนี่ทุกคนเราใช้ skill ไปนะครับโอ้โหไอเราก็โดนช็อตนะครับนะ ครับ นี่โอ้โหนี่ครับทุกคนเราตีดอกละ 2,000 นะครับ ครับและคือเราชนะสีลูฟี่นิกะด้วยนะครับคือเราจะตีแรงมากนะครับนะทุกคนนะ นี่ทุกคนนิกะตายอีกหนึ่งนะครับนะ บอกแล้วนะครับตัวนี้ก็โหดนะครับนะโหดและตึงเลยนี่เราช็อต โหครับตอนนี้เขาโดนช็อตเรามึนนะครับนี่โอ้โห ดีทุกคนที่มีการตายนะครับเกือบตายทุกคนนี่เรา dodge ออกมาก่อนครับทุกคน นี่ มัน dodge ได้นะครับนะเราถอยดีกว่านะครับนะทุกคนนะ โอ้แล้วไม่ได้ตรงนี้ครับ ถอยมาก่อนนะทุกคน ยังไม่ตายทุกคนเรายังไม่ตายโอ้โหโดนเลลี่ไปนะครับนะ นะครับนะผมขออนุญาต ใช้ยามาโตะเลยนะครับนะเดี๋ยวจะแพ้นะครับนะตานี้นะผมขอชนะละกันนะครับตานี้นะครับนะ ครับเดี๋ยวเราเอายามาโตะไปเลยนะครับนะ ไปทุกคนเลยเราก็ใช้ skill ไปเลยนะครับนี่ทุกคน โอเคนะครับก็ตานี้เราก็ชนะไปนะครับนะโอเคทุกคน นะครับนะเป็นยังไงบ้างนะครับกับตัวละครนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าใครจะเอามาเล่นนะครับนะบอกเลยตัวนี้ว่าโกงโหดมากๆนะครับและก็ยังชนะทางนะครับอานิกะด้วยนะครับนะก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นคิวของโรบินนะครับนะ โรบินบุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับนะโอเคทุกคน ก็เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
Body hurts and you broke me.